ยาผมจะว่าไปนักมันจะมากเกิน เดี๋ยวคนควางจะเบื่อเดี๋ยวจะว่าผมได้ผมลองไปก็ได้ร่างกายผมแก่คนดูไม่แลแต่ละไปเท่าไหร่ว่าคนลาวเกิดมาสังขาราเปลี่ยนแปลงมีเจ็บมีแก่ว่ามีเกิดมีตายก็พอสังขารเปลี่ยนแปลงยิ่งแก่ยิ่งอยาก
พัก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 
ทำไมอ่ะ
นี่รู้เขาทำอะไรมั่ง สังขารเปลี่ยนแปลงยิ่งแก่ยิ่งอยากรองออกไปได้
ทำไม
สังขารขนาดนี้เราแก่ควรเข้าวัดเข้าวาไอ้ฟาร์มอยากตัดทิ้งไปเลย
แกว่าข้าอยากอะไรไม่ใช่อยากไอ้พันนั้น
ลงอยาก อยากอะไรนะ
อยากจะทำบุญอยากจะให้ทานอยากจะควังเทศ
อ๋อขนาดนั้นมันอยากเป็นเวลาไหมอยากอย่างเงี้ย
พอตี 3 ตี 4นี่เริ่มอยากแล้ว
โอ้ อยากแบบนี้มันยังไงซะละมั้ง จะไม่ทำบุญซะในตอนนี้
เพราะที่บ้านไม่ได้ทำอาหารจะต้องเดินไปซื้อเขา
อ๋อแล้วกว่าจะสว่างนี้ก็บูดหมดสิ
ไม่เป็นไรแล้วก่อนจะไปถึงร้านค้าก็ร่วมสว่าง
แล้วเวลาไหนที่อยากมากกว่าเขาอ่ะ
6 โมงเช้า
โอ้เด็กลงเรือนสิ
ไปหมดแล้ว
อยากอย่างนี้
ไม่ใช่อยากอะไรอยากจะใส่บาตรพระท่านมาโปรดสัตว์เช้าๆ
อ๋อรอพระ
ใช่ไปรอพระอยู่
ก็ยังอยากเรื่อยอยู่งั้นแหละ
ก็ยังอยากทุกวันนี้อยากจังเลยเมื่อหนุ่มๆไม่เคยนึกอยากจะทำบุญทำทานเลย
งั้นก็ให้อยากเรื่อยๆไปก่อนฮะ
นึกว่าจะได้มั่ง ยาคนเราเกิดมาสังขาราเปลี่ยนแปลงยังมีเจ็บมีแก่มีเกิดมีตายพอสังขารเปลี่ยนแปลงยิ่งแก่ยิ่งอยากเพราะแก่มากอยากมากผมจะบอกให้ว่ายิ่งแก่ยิ่งอยากไม่เคยพักเคยผ่อนเล ย
เลยเคยผ่อน
คนเราอยากกันมาตอนเอ่ยไกลและจะตาย
เอ้ยใกล้จะตาย
ว่าคนเราอยากกันมาตอนแล้วว่าไกลจะตายครั้นจะมองวิมานนะกลัวจะผ่านไปไม่ถึงจะไปชั้นดาวว่าดึงนะกลัวจะไปไม่ได้ไอ้ความโลภความหลงยังมาวงมาเวียนเหมือนยังกงติดเกียนก็เหมือนสังขารร่างกายก็พูดถึงสังขารมันแปรผันแบ่งภาคว่าหัวงอกควันหักคิดแล้วน่าใจหายว่าควันหักปากหลูบหูก็ตูบตาตี
เลยตาตี
พอมองเห็นของดีๆข้ายังนึกอยากได
เอ้้ยแล้วอยากได้
พอมองเห็นของดีๆผมยังนึกอยากได้ก็ลองเรียกสวายและสวายเสียงหวานเอ่ย
เลยเสียงหวาน
ก็เมื่อจะไปด้วยกันเอ่ยมาแล้วไว้
มาไวๆเมื่อจะไปเลยด้วยกันมาไวๆพอเพื่อนมาชวนตัวกระผมไม่ช้า หวังจะแต่งนะกะยาว่าจะไป วันนี้จะไปหาสาวต้องแต่งตัวให้สวยมีฉะนั้นเราก็ป่วยเลยก็การไป จึงหยิบแหน่กระจกเข้ามาส่องแล ว่าร่างกายเราก็แก่เลยก็เกินกายขเบนนาเข้าห้องน้ำตาแทบนองอาบหน้าเอ้ย มายื่นพันกรณาไม่รู้จะทำชะไหนว่าเข้าห้องก็เปิดหีบน้ำมือก็หยิบกางเกงแต่ในวิเวกวังเวงแสนอวรไม่วายนั่นหยิบกางเกงเสื้อกักว่าคอปักเสื้อป่านว่าผ้าขาวน้อยเยอรมันเลยแต่งให้ทันสมัยจึงหยิบเอาพระใส่คอบอกว่าลุงพ่อนิมนต์เอ้ย วันนี้เอาไปกันตนนะจะให้ตัวลูกตายนั่นหยิบกระตุดดอกโตนั้นวัดโพไทยเมืองนรุงพ่อปานอาจารย์เรื่องท่านลงให้ไว้หลายถ้าผูกเอวต้องการอิดอักษรฤทธิ์คู่มือวันนี้ไปเที่ยวเคยถือเตรียมเอาไป จะแต่งหนักชักช้าแล้วก็ด้วยเวลาไม่รอ แย่ มาตีไปหารูปหล่อเอ้ยจะลำลาย
กล่าวลบละอ่อนจะช้าไร ว่างั้นให้ตัวแกเดินขึ้นหน้าว่างั้นเราพวกข้าเดินตามไป
ไงก็เดินขึ้นหน้าให้เจ้ามาตามหลังตั้งใจไปหานางแล้วก็นี้เลยอยู่ที่ไหนสมมุติพักหนึ่งนี่มาถึงหมู่สาวเอ้ย
นี่ฉันจะบอกเรื่องราวให้เข้าใจ ว่าให้ตัวของแกเดินเร็วๆข้าจะได้ซ้อมนะบันเอวของข้าให้ไว งั้นแลพวกเราเอ้ยแล้วจะช้า
ก็รีบไป
เอ้ย
แล้วเจช้า
บ่ายพักตั้งหน้าเฮ้ยแล้วรีบไป